Mazda 5 นะจ๊ะ เปิดประทุนได้ด้วย
呢度唔係 Bangkok，唔可以亂嚟。
ข้างหน้ามีน้ำตกกับตัว ได้ยินเสียงอยู่ สวัสดีค่ะ บีนะคะ แล้วก็พี่เม้งค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
<laughs> วันนี้เราคุยกันว่าจะออกไปเที่ยวข้างนอกนะคะ แต่อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศ ไม่อยากจะแบบไปเดินห้างหรือว่ากินข้าวดูหนังแล้วนะคะ อะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่แบบเดิมที่เราเคยไปเนาะ ก็เลยตกลงกันว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติกัน ซึ่งจริงๆแล้วฮ่องกงก็มีหลายที่นะคะ ส่วนวันนี้เราจะไปที่ไหนกันเดี๋ยว ไปกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากการไปรับรถที่เราเช่าก่อนนะคะ ไปค่ะ ส่วนสถานที่ที่รับรถนะคะ เราก็จะไปที่ฝั่งเกาลูนค่ะ โดยที่นั่งรถไฟกันไปนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้าง APM นะคะ พอดีว่ายังไม่ถึงเวลารับรถ เราก็เลยจะแวะหาซื้อเสบียงกันนิดนึงก่อน เพราะว่าเราตั้งใจว่าจะไปกินที่ไทม์ที่นู่นกันนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ ซื้อของเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็จะไปรับรถจริงๆแล้วนะคะ เพราะถึงเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไม่ได้รถนะคะ มาแล้วรถที่เราจะเช่าวันนี้ Mazda 5 นะจ๊ะ เปิดประทุนได้ด้วย ถือว่าเข้ากับบรรยากาศวันนี้มากเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้อากาศดี มีแดดออก ส่วนราคาที่เช่านะคะ ก็จะอยู่ที่ 1,260 เหรียญ หรือประมาณเกือบ 5,000 บาท ถ้าคิดจากเรทแลกเงินในตอนนี้นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในรถพร้อมที่จะขับไปสถานที่เที่ยวของเราวันนี้แล้วนะคะ เข้ามานั่งแล้วรู้สึกแบบว่า รถแพงๆอ่ะ มันก็ไม่ได้จะนั่งสบายนะ แคบอ่ะ แคบมากเลย
So now we are going to the Bride's Pool. We will pass through the Tai Keng Tunnel and through the Tolo Highway. And we should be there in 30 minutes.
จริง แล้วเราสามารถที่จะนั่งรถเมล์หรือไม่ก็ รถ ตู้เล็กก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะไปไม่ถึงไง คือพี่เม้งบอกว่าถ้าเกิดเรานั่งรถเมล์หรือไม่ก็รถตู้เล็กไปอ่ะ เราก็จะ ต้องนั่งไปที่นั่นแล้วก็เดินเท้าต่อไปหรือไม่ก็ปั่นจักรยานไป ซึ่งการเดินเท้ามันก็จะใช้เวลา 2 ชั่วโมง ส่วนถ้าปั่นจักรยานอ่ะ เราจะใช้เวลาเร็วขึ้นมาหน่อยก็คือ 1 ชั่วโมงนะคะ เราก็เลยเลือกทางที่มันเป็นตัวของเราเองที่สุดนั่นก็คือการเช่ารถขับไป นะ
你打電話俾喵姐睇下佢。
คุณเมย์
等陣等陣，呢度唔係 Bangkok，唔可以亂嚟。
ไม่สนใจเลยอะ นางบอกว่า ห้ามกวนสมาธิเวลาขับรถนะคะ เพราะไม่ใช่กรุงเทพค่ะ แอบเด็กเบาๆเนาะ <laughs> ตอนนี้เราก็ ขอเปิด หน้าต่างไม่ใช่ เปิดประทุนนิดนึง เพราะว่าอากาศดีมากแล้วก็เราก็เข้ามาในส่วนที่ รถไม่ค่อยเยอะแล้วนะคะ ก็จะมีต้นไม้ใบหญ้าซึ่งก็อากาศดีจะอยู่แต่ในรถทำไมนะคะ ในเมื่อเช่ารถแพงๆมาแล้วนะ <laughs> โอเค ต่อเลย ใกล้ถึงแล้วค่ะ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์อะที่นี่จะคนเยอะมากเลยนะคะ ดูจากด้านข้างเนี่ยเห็นไหมมีแต่คน
哦，呢個就係timing 嗰個。
ปั่นจักรยานเยอะแยะเลย เส้นทางเข้าที่เที่ยวที่เราจะไปเนี่ยค่อนข้างจะมีความเป็นธรรมชาติอยู่เยอะเลยนะคะทำให้นึกถึงว่าตอนที่ไปเชียงใหม่เราขึ้นเขาเลยอะถึงแล้วค่ะ ไรภู <laughs> ดูบรรยากาศ เลือกวันถูกมากเลยค่ะทุกคน เพราะว่าวันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีคนเยอะ เหมาะมากๆที่เราจะมาพักผ่อนกันนะคะ ส่วนนี่ก็คือทางเข้าของเรานะคะ แล้วก็สามารถลงไปทำบาร์บีคิวได้ด้วยเนาะ ซึ่งข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไป ทางนี้นะคะที่บอกเมื่อสักครู่ว่าสามารถนั่ง BBQ ได้ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกเขาจะปิดนะคะ ข้างหน้ามีน้ำตกกับตัว <laughs> มีน้ำตกเล็กๆอะได้ยินเสียงอยู่ เดี๋ยวไปดู นี่ไง เอาจริงนะคือเห็นพี่เพื่อนที่อยู่ใน Facebook เขาโพสต์มาเที่ยวแบบสถานที่แบบธรรมชาติในฮ่องกงก็นึกไม่ออกเนาะเป็นยังไงแต่รู้ว่ามันสวยแหละ เพราะว่าปกติเวลาที่เราคิดถึงฮ่องกงแล้วแบบว่าเราจะต้องนึกถึงตึกสูงๆหรือไม่ก็ไฟประดับที่อยู่ริมอ่าววิกตอเรียใช่ไหมสวยๆหรือไม่ก็แหล่งช้อปปิ้งคือแบบ มาตรงนี้รู้สึกเลยอะว่ามันเหมือนอยู่กับอีกโลกหนึ่งเลยจริงๆ ตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวจะลองเดินขึ้นไปด้านบนนะคะ ดูว่าจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราคิดว่าเราขึ้นมาน่าจะสูงสุดแล้วแหละ เพราะว่าทางข้างหน้ามันจะเป็นทางลงแล้ว ก็ ไม่มีอะไรข้างบนนะคะ กลับไปหาที่กินข้าวดีกว่าค่ะ เริ่มหิวแล้วไป ตอนนี้รู้สึกเหมือนกำลังหลงป่านะคะ ไม่รู้จะหาที่นั่งกินตรงไหนดีนะคะ
我哋要個 flat surface。
โอเค นั่นคือหน่วยกล้าตายที่จะไปหาที่ที่เราจะนั่งกินข้าวกันนะคะ จะหาที่กินข้าวทีก็ทุรกันดารมากเลยนะคะ เนื่องจากว่าอย่างที่บอก ตรงที่เขาให้นั่งเนี่ย คือเขาก็ปิด ไปอะนะคะ
OK。
แต่เราก็มีความพยายามที่จะ หาที่นั่งกิน โอเค ได้ที่แล้วค่ะ คือมันได้อะตอนเนี้ย <laughs> เราจะมานั่งกินทีไทม์ท่ามกลางธรรมชาติอะนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเราเตรียมอะไรกันมากินบ้าง เอ่ย แล้วก็จะมีน้ำผลไม้นะคะ มีพิซซ่าด้วยแหละ พิซซ่า2กล่อง ไส้กรอก อันนี้คืออะไรไม่รู้ พี่แมงเลือกมา เดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่าค่ะ อร่อย อิ่มแล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเก็บของแล้วจะไปต่ออีกที่หนึ่งนะคะ อันนี้จริงๆคือไม่ได้ plan นะคะ แต่พอดีเหลือเวลาอีกนิดหน่อยเนาะเขาเรียกว่าอะไรนะ What is called?
鹿頸。
หลกแกงเป็นยังไงไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ โอ้ ตอนลงไปไม่เท่าไหร่ ตอนขึ้น เหนื่อยค่ะทุกคน เพราะมัน เหมือนจะค่อนข้างชันนิดนึงนะคะ ไม่นิดแหละ ชันแต่ก็ไม่ถึงกับชันมาก พอได้เหงื่อนะคะ เหนื่อยค่ะ มาค่ะ ขับรถขึ้นเขากันไปต่อนะคะ ถึงแล้วค่ะ หลกแกงนะคะ แต่ว่าเราต้องใช้เวลาเดินเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ โอเค เอาเป็นว่าแค่นี้แล้วกันนะคะ ซึ่งอะไรนะ ลองไหมวะ
鹿頸。
หลกแกงของเรานั่นก็คือริมทะเลสาบนั่นเองนะคะ นี่ คือฝั่งตรงข้ามเนี่ย ตรงเนี้ยมันก็คือประเทศจีนนะคะ เราสามารถเห็นได้จากตรงนี้เลยนะ บรรยากาศเงียบสงบมาก ไม่มีรถผ่านเลยนะคะ มีบ้างนะแต่น้อย ก็ชิลๆแหละ มาเดินดูชมนกชมไม้นะคะ เอาเป็นว่าขอจบทริปวันนี้ตรงนี้เลยละกันนะคะ ต้องบอกว่าเป็นทริปครึ่งวันที่โอเคเลยแหละ ได้พักผ่อนหย่อนใจอะนะคะ What do you feel today?
Very good. Very relaxing.
<laughs> ใช้ธรรมชาติบำบัดนิดนึงนะคะ พอได้หายคิดถึงบ้านเนาะ คิดถึงประเทศไทย มีความสุขแหละ ได้พักผ่อน โอเคนะ เจอกันใหม่นะคะ บาย สวัสดีค่ะ
Bye. <laughs>
<laughs>